คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมถุน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับดูซิว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไปขึ้นในเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันมีเรื่องของการที่อยากจะได้นั่นได้นู่นได้นี่เยอะ แล้วรวมไปถึงเรื่องของความจำเป็นหลายๆอย่างที่มันต้องซื้อของใหม่นะครับซื้อของแพงด้วยนะระวังเกณฑ์การซื้อเนี่ยบางทีเลือกที่ถูกมากกว่าเดิมมันก็เลือกได้นะครับแต่บางอย่างมันก็ต้องอย่างเราๆนะมันก็มีโอกาสที่จะใช้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของความแบบต้องการส่วนตัวนะครับเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสใช้เงิน ไปค่อนข้างเยอะแต่เงินเข้าก็เยอะนะเงินเข้าเยอะอันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าเงินออกไปก็เยอะตามกันเหมือนกันนะมันเหมือนเราก็ต้องมีการจัดสรรการเงินของเราเนี่ยให้ดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยมันจะออกไปมากด้วยเช่นกันอ่ะดูช่องทางการเงินดีกว่าช่องทางแรกเป็นอย่างไรช่องทางแรกนะครับการเงินเนี่ยเข้าขั้นมาเยอะนะไพ่ขึ้นอยู่ข้างข้างเครื่องบินเจ็ตเลยนะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหารุมเร้านะครับปัญหาการเงินรุมเร้าหนี้นู่นหนี้นี่ หนี้สินเรื่องต่างๆเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆที่มันค้างคาจัดการให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นเนี่ยคุณจะคุมเงินไม่ได้กลับกลายเป็นขอทานเลยนะ <laughs> คือมันเหมือนแบบในเรื่องรายจ่ายมันเยอะคุณเองต้องจัดการบริหารให้เรียบร้อยก่อนที่จะคิดวางแผนจะไปใช้จ่ายอะไรอย่างอื่นนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง อย่างที่2นะครับช่องทางที่2เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นว่าช่องทางการเงินอื่นๆเนี่ยมันก็มีเข้ามานะในเรื่องของการต่อเติมเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปต่อยอดนะครับไพ่ขึ้นว่ามันต้องคุมการเงินให้ดีเนี่ยไพ่ขึ้นปิดรั้วนะต้องปิดไม่ให้เงินมันรั่วไหลออกไปนะครับเรื่องต่างๆคุมให้ดีก่อนแล้วก็จะมีเรื่องของการดีลในเรื่องของการได้รับเงินทองที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาเกื้อกูลในเรื่องของการเงินให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีแล้วเกิดการต่อยอดการเงินให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของคำแนะนำในเรื่องของการเงินดูซิว่าเป็นอย่างไรอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น9ไม้นะครับในเรื่องของความกังวลใจนะเรื่องรายจ่ายต่างๆมันก็ยังมีความกังวลใจนะครับแต่หากคุณยังไม่อยากที่จะน้ำตาตกนะครับก็ต้องตั้งสติไพ่ขึ้นว่าสวดมนต์นั่งสมาธิไปถึงว่าตั้งสติตัวเองให้ดีในการใช้เงินต่างๆจะได้ไม่น้ำตาตกหรือเงินรั่วไหลในอนาคตแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมากับความรู้สึกนะครับมาจากตัวเองทั้งนั้นเลยนั้นเราควรที่จะต้อง รักษาดูแลนะเรื่องของการเงินให้มันเรียบร้อยนะครับเก็บเงินเก็บทองแบ่งสรรปันส่วนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคต อย่างที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็น1เหรียญนะครับในเรื่องของการที่ดูว่าอะไรคือความจำเป็นจริงๆในปัจจุบันอะไรที่ขาดอะไรที่เหลืออะไรที่เสียอะไรที่พังก็จัดการให้เรียบร้อยอะไรที่ต้องใช้หนี้นะครับอะไรที่ต้องใช้จ่ายที่มันจำเป็นจริงๆกับตัวคุณเองในแต่ละเดือนเนี่ยมันคืออะไรต้องแยกแยะให้ออกก่อนอะไรคือเป็นกิเลสของคุณล้วนๆเนี่ยก็ต้องเอาออกมาก่อนอย่าเพิ่งใช้นะครับ สิ่งที่มันเป็นความเป็นอิสรภาพในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอย่าที่จะ ปล่อยผ่านนะละเลยนะครับคือละเลยในเรื่องของการที่มันใช้ใจตามใจเนี่ยบางทีมันก็ต้องคิดตัดสินใจได้แล้วแล้วก็วางแผนให้ดีได้แล้วไม่งั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะได้เงินมาร้อยล้านพันล้านเนี่ยสุดท้ายมันก็หมดได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของตัวคุณเองในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ ดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไร โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นหริหระนะครับในเรื่องของพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเทพเทวานะครับก็จะส่งเสริมให้เกิดโชคเกิดลาภให้ขึ้นเป็นพระเกศนะมีโอกาสอยู่แล้วในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้ามาเป็นอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเหมือนกันนะในเรื่องของเงินทองที่จะมาเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมานะครับพลังงานที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะ ได้รับพลังงานเรื่องของโชคลาภเข้ามาได้เลยนะครับดังนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องเสริมดวงเกี่ยวกับการให้ทานนะครับเกี่ยวกับการปลดปล่อยนะเกี่ยวกับการให้ในเรื่องของปล่อยสัตว์ที่มีความลำบากมีความทุกข์ร้อนหรือปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าอะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภของตัวคุณเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะครับเป็นพลังงานของความสมหวังความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็จะเริ่มมีเข้ามาอยู่ที่ว่าตัวคุณนะต้องเสริมดวงของตัวเองเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของรับพลังงานทางจิตใจนะครับการสร้างพลังใจของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาให้มันไปทิศทางที่ดีได้รับเงินได้รับโชคลาภได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณเองนั้นก็มีโอกาสไปไหว้พระตรีมูรติเนี่ยก็จะเป็นโอกาสช่วยทำให้ในเรื่องของเงินของตัวคุณมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจากปัจจุบันจนถึงอนาคตนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไต่เสียฮุกโจ้นะครับก็ขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันและขอพรกับเจ้าพ่อเฮงเจียเนี่ยก็เกิดความสำเร็จกำจัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ด้วยเช่นกันและให้มีเงินมีทรัพย์และมีความ มั่งมีสีสุขเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นบรรยากาศที่ดีนะได้รับพลังงานที่ท่านเนี่ยคอยช่วยเหลือแล้วก็สิ่งที่เราพยายามอยู่ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้รับผลสำเร็จได้รับสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาก็สำเร็จมากขึ้นอยู่ที่ว่าคุณต้องทำในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นก็แล้วกันในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยทำได้แล้วก็ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกช่องทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ